สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ได้เลยนะหมดโควิดถ่ายคลิปได้ใช่ไหม
ถ่ายคนเดียวเนี่ยถ่ายคนเดียว
มาด้วยไหมพี่ ฮะ ไม่รู้เลย
ว่ายังไม่เห็นเหรอ
วันนี้จะมากิน
พี่เห็นเขาในพี่วิ่งไปเปิดพี่ทอดไอ้นี่อยู่ไงสปริงโรลพี่ก็รีบวิ่งเข้ามาเขาบอกว่าเขาออกไปซื้อของก่อนเดี๋ยวเขามา
แกงไตปลานะคะ
พี่ก็เลยไม่ได้มองว่าลูกคัดมาไหม
โชว์หน่อย โชว์แกงนี่ เต็มหม้อเลยนะคะ แกงไตปลานะคะ โอ้ย
แต่ปลาภาคกลาง
โอ้โห อันนี้น้ำจิ้มใส่อะไรทำอะไรน้ำจิ้ม
ไม่ได้ ยำยำซีฟู้ด
อ๋อยำซีฟู้ด
รอเขามาเดี๋ยว
อือหือ
ยำคุกคุกคุกมาดื่มอะไรก่อนแก้วไปไง
เดี๋ยวรอ นี่นะคะ
นี่ไง
ค่ะ
อ๋อไพ่ใหม่
นี่นะยำโอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อนี่ โอ้โห เนื้อล้วนๆ ไม่มีวงเส้นวุ้นเส้นอะไรเลย
ชิม เผ็ดยังโบกินได้ป่าวะ
อืม
ยำซีฟู้ดมันต้องแซ่บๆอย่างนี้แหละ
ว้ายเอาทิ้งทำไม
มันหก เดี๋ยวไปวางโต๊ะแล้วหก
เสียดาย อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
นี่แกงไตปลากินกับขนมจีน โอ้ยเพื่อนๆวันนี้
ไม่เคยช้อปปิ้งกันหรือไง
ขนมจีน
สองสาว
อะไรนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยำซีฟู้ด
ไม่ใช่เนี่ยปะเปี๊ยะเยตาไปซื้อแผ่นมาจากไหน
ซองขาวไหมซองขาว
ไส้กรอกไส้กรอกอันนั้นนะ
เจองานงานบวชเลย
ไส้กรอกอีสาน
หาเมื่อกี้ไม่เจอไง
มีไก่ทอดด้วยนะคะ มีขนมถั่วแปบด้วยนะคะ โอ้โหยวันเกิดเพื่อนๆ วันนี้มากินงานวันเกิด <laughs> ครัวเขา
ร้านนี้ยังไม่ได้เปิดแล้วก็จะสั่งปิดแล้วเห็นข่าวออกก็จะสั่งปิดร้าน
ไม้นี่สวยมากๆเลยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครมาเนาะ
เอาไอเมย์มากี่โมง
โอ้ย
ไม่ได้มา
ใครมา ใครมา
จะกินข้าว
ไปดูนะใครมา เอาเดี๋ยวไปช่วยยกของก่อน
วันนี้ชั่วโมงสิบชั่วโมงมันวิ่งแบบสิบนาทีเองมันอยู่นี่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ได้เลยจ้าถุงผ้าแกแล้ว
เว้ย มาไล่ทำไมไม่มีผมบ้างอะ
จะว่าอยู่ผัวไล่เลย
นนมองนนตั้งกล้องไว้นู่นไว้ผมบ้างเด้อ
บอกว่านึกว่าผัวไล่ออกจากบ้านพากันขอพลุงพลัง
โอ้นี่ของฉันเหรอ
ให้เขาวางของก่อนนะ
เออ เอา
เข้าไปก่อนหลานเรียนอยู่เดี๋ยวหลานออกมาเรียนออนไลน์อยู่
อันนั้นผ่านแกนะหน้าตา
เบล
Alles Gute zum Geburtstag.
เปลี่ยนได้ปะ
Viel, viel
เปลี่ยนได้ปะเป็นกระแช่ง
Geschenk. ไม่ได้เอามา
ตายเลยอ้าว
อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดไปไหนเนี่ยจะพากันไปไหน
เมย์มีเมนู ต้องรอเลยกินรอเลย
อะไรวันนี้
โบมาแล้วอยู่ในครัวกับหลาน
เอาสูง
ดูเดี๋ยวผัวฉันเตรียมให้ทั้งราวตากผ้าทั้งที่เล่นไพ่
อันนี้ อันนี้ก็ ของไอ้โบของไอ้วิวเนาะ
วิวเดี๋ยวเอามาให้มันเอง
อันนี้ทำขนมชั้นพี่จาขนมชั้น
โอ้โห
เก่งแท้มาเลย
นี่หนังสือนะคะจ้ะวางไว้ก่อน
ปลาร้ามาก่อน เกิดมาเพิ่งเคยทำ
โอ้น่ากินเชียวตายแล้วยายตาลาบปากยายตาเนี่ย
ยายมีอยู่นะพิมพ์ ยายมีอยู่พิมพ์นะ พิมพ์ไหมเนี่ย
ไอ้ตาผักชี
ไอ
มาสายแล้วฉันทำจนเสร็จหมดแล้ว
เฮ้ย อะไรล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผักชีเขาซื้อมา ซื้อมาเหรอผักชี
อยู่ไหน ซื้อมาค่ะ
ไม่นึกว่ามี
ไม่มาวิวก็ยังเรียนไม่เสร็จอยู่
มาลัยทำไมไม่ปลูกผักชีเจ้าของนะวันเกิด
มันมาแล้วนะมันไปบ้านหรือเปล่า
นั่งเร็วเจ้าของวันเกิด
มันยังออกมาไม่ได้มันเรียนออนไลน์วิว
นี่นะคะ
ไม่เลยไหม
นี่
ไม่แค่มันมาแล้วมันไปบ้านแล้วมันบอกแม่จะรีบไปไหนเนี่ยวะ
นี่แกงไตปลานะคะ
แม่เอารอของขวัญเหรอวะโอ้ย
ไส้กรอก
ผัวบอกไม่มีอะไรมาหรอก่มัน
เอ อ อะไรนะเนี่ยเรียงไม่ถูกปะเปี๊ยะปะเปี๊ยะ
พี่ตามน้ำเปล่านะ พี่รินน้ำเปล่า
ยำ
นี่นี่นมชั้น
อันนี้อะ
เอาวันนี้
ดอกนมดอกจอกอยู่โน่นเดี๋ยว
วันนี้ได้เงินเยอะแบ่งด้วยนะ
นี่เจ้าของวันเกิดนะคะ อันนี้
วันนี้ได้ตังค์เยอะ
ถ้าได้ค่า YouTube อ่ะ
มากิน
ฉันขอ
มันสว่างมากเลยบ้านเยตา
ไฟไงเธอถ่ายตรงไฟอ่ะ
ไม่ไม่มันมันไอกำแพงมันขาวมันก็เลยทำให้ดูสวย
เอ้า
แถบนู้นไม่ได้พูด
สวยกันทุกคนเลย
ผู้สูงอายุสว
ผู้สูงอายุสว
อันนี้น้องฝนนะคะ น้องฝนคนสวยอุ๊ย
น้องฝนไว้หาม อย่าถ่ายลายเดี๋ยวไปพร้อมกัน
น้องโบ น้องโบ
เอาถุงน้ำมากดกินอะไรน้ำสไปซ์
อันนี้เจ้าของมาลัยนะคะไอ้เจ้าของมาลัย
เจ้าของมาลัย
เจ้าของวันเกิดนะคะ
เอา
ไปเอาถั่วงอกมาจากไหน
เดี๋ยวนะแอปของเขา
ซื้อสิคะไปร้าน
เออดีนะ ดีนะไม่ซื้อมา ไปซื้อมันไม่มีร้านเลยค่ะ
อืมก็ซื้อกะกะแล้วว่าไม่ได้ซื้อมาแน่
มา
Bisschen bisschen Nudeln?
อ่ะสักหน่อยก่อน
Oder nicht? นิดหน่อยเหรอ
ยังไม่เปรี้ยวเลยไปตั้งปีมาโว้แล้ว
เอากินกินกินมันคืออะไรเนี่ย
นะ อ่ะยกมาหนูเกะกะหนู
อันนี้ลบก่อน
ของใครอาจารย์อ่ะ
ไหนอะ
วิวปะ
อย่าตามมานั่งดู
ไม่สลับเอาเดี๋ยวยายสลับเอา
ภาษาเขา
ใครอะตรงนี้ เออ
คนมาไม่ครบ
เฮ้ย ดัง
Oder willst du?
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอ
มันดังแท้เต็มเต็มหน้า
กูระเบื่อยูทูบเบอร์จังเลยจะกินก็จะกินจะถ่ายก็จะถ่าย
เอ้ยเดี๋ยวอ้ำอะไรอ้ำ
ม้วน
สวยไหมมาลัยสวยนะ
อืม
อืม
พี่ขอโทษค่ะ
อัปเดตเมื่อวานทำไมมันสวยเนี่ย อัปเดตกล้องแล้วมันเลยสวย
ฉันน่ะไม่สวยหรอก
อ้าวไม่สวยแล้วแก
ยายเอ้ยพี่มาลัยอยู่ไหม
หัว
ไม่สวยแต่แซ่บ
จักรยาน
ไม่สวยแต่อร่อย
ก็ผัวก็เลิกงานเช้า
มันเปิดวันซื้อร้านที่ยายบอกไหม มันเปิดวันไหนมั้ง
มีวัน
มันเปิดวันธรรมดา
จันทร์ถึงศุกร์มั้งหนูว่า
เอ้าจันทร์ถึงศุกร์เหรอ
เฮ้ยจะไป
เดี๋ยว
ยายนึกว่า
คุณมาเปิดมันนะ
มันแค่
ตอนแรกหนูจะไปวันเสาร์กันหนูเปิดอินเทอร์เน็ตดูมันไม่เปิด
ยายไม่ได้ไปแล้ว ยายยังเหลืออยู่ซื้อมากับอะไรทำทีเดียว ใช่ยายซื้อมาสองห่อ
ฉันทำขาย
ทำทีเดียวเอง
ฉันทำขายเหลืออยู่แต่ว่ามันเหลือไม่หลายนะ
ยังเหลือเออ อืม
โอ้เผ็ดเผ็ดยำ
อืมยายไม่ได้ไปอู้คงอีกนั่นเลย
อืมเผ็ดยำเผ็ดจริงๆ
อืม
ว่าจะทำอีกเหมือนกันเลย <laughs> ทำไม่ได้
แกไปทำยังไงลวก
อืม
อืม
เอาก็อยากแบบว่าอะไรนะ
รอมันหายก่อน
อืม
อะไรตั้งนานมันคน
มาเส้นทรายจะทอดให้หลาน
อยากโชว์ไง อยากลง YouTube
อืมเอาโอ้
แหม
อยาก
ไฟไฟจะไหม้บ้าน แฟนบอกว่าไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว
เอออยากลงอยากลง YouTube ว่างั้นเถอะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
พี่หญิงไหม
มอร่อย
อยากมามาไม่ได้
เราไม่ได้มาแล้วเอาอย่างนี้
กลัวให้ไปช่วยส่งน้ำผึ้ง
ฮะเขียวจะ
เขาทำขายนะ
เขียวเสวย
เขามีฟาร์มผึ้งก็ตอนแรกว่าถ้าเอ่อพี่หญิงมาชวนไอ้ฝน ฝนที่มีลูกมาด้วยทีนี้
ยายขอยืมช้อนนี่หน่อยนะ
อืมอืม
ใช้มือไม่ได้
แก
ต้นส้ม
แกแกไม่หวานบ้าง
แล้วทีเนี้ยก็เลยพี่หญิงไม่มาก็เลยไม่ได้ชวน เพราะว่าไม่มีใครช่วยฝนอุ้มลูกฝนมันมามันต้องเอาลูกน้อยมันมาด้วยอะ
น้องอ่ะ คนกำลังเสียไปโอ้โหป้าเครียด
สามสามเดือนแล้วมั้งสามเดือนแล้วมั้ง
จะนั่งรอบสองรอบสองมีขนมด้วยนะคะ อันนี้รอบสองขนมไทยๆนะคะ คู่เข็นคู่เข็น
ตรงนี้มันเป็นอะไรพี่
นะ
นี่นะคะ
เนี่ย
รอบสอง
ก็เพนนี่ไง
ไม่ตรงนี้
ไม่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 แพนนี่ไทยแพนนี่
เพนนี่ไง โรงพยาบาลหมอ โรงพยาบาลหมอตาไปเลยถ้ามาตรงจากจากนี้
มาไลครีมโชว์หน่อยค่ะ
เออตรงไฟแดงไปมาเออเข้าไปเลย
ยายตาอันนี้น้ำยายตาเหรอ
จ้ะ
นี่ของใครนั่งตรงนี้นี่
อื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยค่ะ
ไม่อร่อยต้องอร่อย
ถามตั้งนานเสียมารยาทมากเลยไม่ตอบเลยนั่นนั่นนั่นแสดง
ธรรมชาติ
กำลังกินอยู่
เออแสดงว่าอร่อย
อ๋อของพี่เล่เหรอ
ผัวก็เมียนั่งด้วยกัน
รอบสองนะคะ รอบสอง
เดี๋ยวกูไล่ออกจากบ้านเลยวะ
คู่เทียน ข้าวเหนียวก็มีนะคะข้าวเหนียวรอบสองนะคะ เนี่ยโอ้เป็นตาแซ่บแท้ขับตามรถตำรวจสองคันไปไหนเนาะตำรวจ
Wieder?
นะคะ ประมาณสิบสองกิโลเมตรนะเพื่อนๆเนี่ยในเขาเรียกกันในอำเภอเนาะอำเภอ ที่ยายมาซื้อของส่วนมากก็จะมานี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งนะคะนี่นะ คะแพน
Die wissen heute große Drogenparty hier irgendwo.
นี